สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยูกิจะชวนทำศิลปะ คุณแม่ซื้อตลับสีมาให้ใหม่ค่ะ ยูกิก็อยากลองสักหน่อย มันเป็นสีน้ำแบบก้อนๆนะคะ มันใช้ไม่ยากเลยค่ะ แต่ปาปีบอกว่า ต้องใช้พู่กันหนึ่งแท่งสำหรับสีหนึ่งสีค่ะ เพราะมันจะได้ไม่เลอะค่ะ ปาปีกับมาม่าอยากเล่นด้วยหนึ่งสี ลองทายดูสิว่าปาปีกับมาม่าใช้สีอะไรกันบ้าง เอาล่ะ ยูกิจะเฉลยแล้วนะคะ ปีปีสีเขียว ของมาม่าสีส้มค่ะ ทายถูกกันไหมเอ่ยคะ ต่อไปไปต่อนะคะ หลังระบายสี รอสีแห้งนะคะ จากนั้นก็เอาปากกามาวาดรูปที่เราชอบค่ะ ยูกิชอบแมว ก็เลยวาดแมวเยอะค่ะ พอวาดเสร็จก็เอากรอบสวยๆมาใส่ ลองไปทำกันดูนะคะ